ยูยีร้องหนึ่งเพลง
มือไม้สั่นแล้ว
ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอ อ
โอเค
อ่ะมีดีนิวไปเนาะ
ไปเนาะ
ห้าสี่สาม
ไปจ้า
อ่ะ
สองอ่ะ
อ่ะ
ฟรี
ซีรีส์เราเรื่องแรกเลย
ซีรีส์ก่อน
อ่า
เสน่หาวาโย
ต้อง
เรื่องแรกเลยที่เริ่ม
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
เปิดทำ
เรื่องจริงเหรอเราเปิดเรื่องแรกเลยเหรอ
เปิดกล้องถ่ายทำเป็น
ใช่นี่
ใช่ เรื่องแรกเลยฟรีนฟรีนก็ตะกี้ก็บอกไปแล้วพูดถึงเรื่องแรกไง
พี่ไม่ พี่ฟิล์ม
เออ
ใช่ใช่
ใครบอก
เราเราเปิดพร้อมกับ
เปิด
อีก
เปิดพร้อมพี่ดินไม่ใช่เหรอ
บ้าน
เราก็เป็นเรื่องแรกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
บอก
อ๋อ
โอเคอ่ะตาม
โอเค
เออ
นั้นอ่ะ
ตกใจหมดเลย
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องลงเรื่องแรกที่จะแบบเปิดกล้องถ่ายทำอ่ะลูก
ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ลูกต้องรีบดึงนะ
เหมือนเรา หายจากการทำการแสดงไปนานพอสมควร
อืม
ใช่เอ้ยหรือเราทำอยู่ทุกวัน
อ
เออื
ม
ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นรอรอเลยว่าเดี๋ยวเวิร์กช็อปจะมีอะไรเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เออเบกอะลูก
ก็ก็พวกเราได้อ่านเขาเรียกอะไรนะ treatment ไปแล้ว
treatment
ไม่ไม่ไม่เออ
ค่ะ ก็ พอจะเข้าใจว่าตัวละครจะไปในทิศทางไหน
อืม
แต่ก็อยากเห็นว่าความ depth ของตัวละครเนี้ยจะไปถึงตรงไหนได้บ้าง ก็น่าจะได้ไปหาตรงนั้นที่เวิร์กช็อป
กับ character ของ
อืม
ฟิน
character ของเราแย้มหน่อยเป็นอะไรยังไงครับ
อ่าพี่ฟิว
อ่ะ
ฮะพี่ฟิว
director พุ่มกับ
character
character
character ที่เราเล่นอ่ะลูก
director ได้ยิน
อะไรวะ
ได้ยินว่า director
ไม่ character
อ๋อ
director
ได้ได้
character
พวกหนูตื่นเช้าไงล่ะ
โอเค
ขอโทษครับ
ค่ะ
ขอโทษครับ
เจ้าหญิงบลูค่ะ
ค่ะเจ้าหญิงบ
สะอาด
เออ
เจ้า
คุณ
ู
หญิงงูก็จะแบบ
ดู จ้า
สง่าเป็นเจ้าหญิง
เออ
คงมีความขี้เล่นซนๆคล้ายๆกับเบคแหละ
อยู่มาด้วยกัน
น้องพี่ก็เป็นผู้หมวด
อืม
บอก
ลมเป็นแบบเป็น feel ตำรวจเป็นบริการดของเจ้าหญิงอีกทีหนึ่งใช่ก็จะมีความแบบเขามีเสน่ห์ในตัวเขาเยอะมากแล้วเขาก็ชอบหว่านเสน่ห์อะไรประมาณนั้น
อ่าบูบู อืม
แต่ก็สุดท้ายเขาก็จะแบบเหมือนตกหลุมรัก กันเองมั้งคะอะไรอย่างนั้นใช่
อ๋ออืม
แล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าบอกกัน เพราะว่ามันด้วยฐานันดรอ่ะ แบบเขาเป็นเจ้าหญิงเราเป็นแค่แบบ
อืม ก็ยังเป็น
ผู้หมวด
เอ่อผู้หมวดอะไรอย่างนั้น
บอดี้
feel feel นั้นค่ะ
เมื่อกี้เบคบอกว่าแบบตัวเจ้าหญิงนี่คือคล้ายๆกับตัวเรา
ครับ
อืมเราเป็นเจ้าหญิง
เออ เมื่อกี้หนูบอกว่าคล้ายกับตัวหนูเลย
คล้ายกับตัวหนูเออ
เจ้าหญิงก็จะมีความแบบคล้ายๆเบคแหละในแบบท่าทางหรือ
เออ
whatever ในแบบทำแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้ว่าลุกอะบางทีถ้านิ่งๆอะไรอย่างงี้เออแต่ว่ามันจะมีความแบบซนๆขี้เล่นขี้เล่นอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วของฟรีนคล้ายไหมลูก
อืม นี่นะผู้หมวด
มีอะไรคล้ายมั้ง
คล้ายอยู่แล้วเนาะชอบ
มีอะไรคล้าย
ใช่ไหม
บูชอบบูมาก
ทำไมทำทำทำ
ยิงปืน
ใส่บู
อ่ะ
ไม่ทำเลยด้วยซ้ำแม่
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไร เราเป็นนักแสดงไงเราก็ต้องแบบ
ใช
เออ
ทำในสิ่งที่เอ่อ
อื่ ม
character เขาเป็น
เราก็
แล้วก็ทำให้มัน
อืม
ต้องฝึก
real real ที่สุดอะอ่ะ
เออฝึกแน่นอน
อืม
เท่าเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม
โดยส่วนตัวชอบไหมชอบ้บูไหมปีแบบ
ทำได
เออ
ว่า
ไม่อยากทำไม่อยากท
ชอบไหม ไม่อยาก
ไม่เอา
ำดูหน้า
เลย
ชอบชอบชอบครับ
ไม่อยากท
อ๋อชอบเหรอ
อืม character
ไม่ชอบเลยล่ะค่ะ
อ๋อเรา ครับพี่บีไม่ขึ้น
ำอาจจะอยากชอบดูเรา เพราะว่าแบบเท่
ก็ใช
เออ
เออ่เท่ๆ
ก็
ๆ
ไงฟิล์ม
ใช่ก็ก็พยายามพยายามทำทำให้พี่ๆทุกคนแบบว่าได้ได้เสพอะไรแบบดีๆ
อืม
อืม
อาจจะ
เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่อย่างนี้เราต้องไปฝึกปะ
ไปฝึกหนัก
มีมีค่ะมีค่ะมีคิวแบบว่าไปซ้อมบูซ้อมจับปืนซ้อมอะไรอย่างนั้นใช่ก็มีมี
เออ
มีเวิร์กช็อป
แล้วแล้วเรากลัว
เรื่องนี้จะมีฟกช้ำอะไรบ้างไหมอะต้องแบบลงแรงอะไร
เออ
อันนี้ฟินคิดว่าเป็นเรื่องปกติในการเวิร์กช็อป
อืมใช่
ก็ก็ต้องช้ำ
ไม่ต้องให้
เดี๋ยวนะถึงไม่
บางครั้ง
ถูกต้องเออ
บูฟิล์มก็
บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรือว่าเราจะไปบูเราก็อาจจะเตะโต๊ะ
ฟิล์มก็ต้องช้ำแล้ว หกล้มก็ปก
เออก็จะ
หรือเตะเตียงอะไรเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ
ไปช้ำละ
เออใช่
ใช่ก็ช้ำแล้ว
อื
แต่เบกกี้ก็คือสูงสักอีกแล้ว
ม
เรื่องนี้สูงสักอีกแล้ว
อ่าใช่ ก็จริงก็จริง
สงสารสูงส่ง
ก็จริงก็จริง
ก็จริง
เออ
ก็จริงก็จริง
ก็จริง
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็จริงนะก็จริงนะ
เอาเอาเอา
ก็คือ
ใช่ก็
เริ่มชินความเป็นแบบสูงสัก
ง่ายๆเลยเนาะ
เออ
ได้ไหมได้ไหม
เออ
ลองดูลองดู แต่ว่าก็จะมีความเป็น modern princess มากขึ้น แล้วก็เขาจะเก่งในทุกๆ ทุก ๆ อย่างยิ่งภาษา เหมือนมันจะมีเขียนในทรีทเมนต์ว่าเก่งเรื่องภาษา
อันนี้จริงๆเลย เสิร์ฟอยู่
อ่า
แสดงว่า
เออ
อืม
ต้องหลายภาษาเลย
คิดว่าค่ะ
เสิร์ฟอยู่แล้วแหละเจ้าหญิง
คิดว่า
คิดว่า
คิดว่าอืม
คิดว่าเดี๋ยว
ลองดูลองดูค่ะ
เออ
แต่ก็น่าจะเข้าปากเรานะเรื่องภาษานี่คือ
เด็ก
ชอบแต่ชอบเรื่องภาษาอยู่แล้ว แบบยิ่งได้เรียนภาษาใหม่ๆอ่ะยิ่งยิ่ง love เลยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องเสิร์ฟแบบความจิ้นความฟินอะไรในเรื่องไหมเจ้าหญิงกับเออบริการอะไรนี้มันจะมีไหม
ตาม
moment แบบ
หนูเท่าที่หนูเห็นในทรีทเมนต์นะ
เออ จ้ะเท่าที่หนูเห็นจ้ะ
ทรีทเมนต์ของเราเนี่ย
เยอะไหมจ๊ะ
คือหกล้มคุกคานกันเลยทีเดียว หมายถึงว่าเขาเดี๋ยวเขาจะไปเกาะ
เออ
อืม
ไปนู่นไปนี่เหมือนพาเจ้าหญิงหนีอ่ะหนูว่า
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าจะได้
เป็น
โรแมนติก
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวก็รอดูรอดูว่าเขาจะโรแมนติกกันตอนไหน
อ่า
แสดงว่าซีนแสดงว่าซีน
ใช่
อืม
โรแมนติกต้องไม่ธรรมดา
ต้องไม่ธรรมดา
เออ
เพราะว่าน่าจะไปหลายที่ที่แบบพาหนี
ต้องแบบ อืม
จากที่ดูใน treatment
เมื่อกี้บอกไว้หมด
ก็จะเป็นการวิ่งหนีจริงแหละ แล้วก็แบบมีการช่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่รู้ว่าในณตอนนั้นจะ
อืม
design scene นั้นอะไรเงี้ยออกมาเป็นยังไง
ก็ให้ให้ให้เขาปล่อยตามความรู้สึกไปตอนนั้นตัวละครว่ายังไง
แต่แฟนๆดูชอบถ้าฟรีนจะเท่นะ
อืม เนาะ
เออ
เพราะเพราะเวลาเราแต่งใส่ส้นสูงสวยแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าฟรีนหล่อมาก
เออ มันเท่อะ
หล่อมาก
เอ
เออ
เนี่ยหล่อ
อ
หล่อมากครับผม
มาก
เออ
จริงๆก็ได้ได้เลยค่ะ เอาเอาที่แฟนๆมีความสุขก็อยากอยากให้สวยให้เท่ให้อะไรก็
อืม
ทำได้หมดเลย
อืมอ่ะ
ชินแล้วใช่ไหมน้องฟรีนที่แฟนๆแซวว่าแบบพี่ฟรีนหล่อมาก
เออหล่อมาก
บางครั้ง
ครับผมหล่อ
ถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดเดรสเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบคือสวยมาเลย ก็จะแอบมองตัวเองนิดนึงว่า
เออ
ใช่ปะวะ
เออมัน เออก็ได้
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ดูที่ชุดเราด้วยใช่ไหมดู
อ
ก็
ชุดที่
อืม
ใช่บางทีไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในตัวหนูเหมือนกัน
เราใส่
อืม
แต่ก็เอาอยากให้เป็นอะไรก็ได้เลยค่ะ
อืม อืมตามใจอืมให้ให้ให้ฝากเนาะ
อ่ะ ฝาก
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วกัน เราก็เป็นเรื่องแรก ๆ เลยในการเปิดกล้อง
เออ
อืม
ก็หวังว่าจะ
ไม่คู่ต่อไปคู่ต่อไป
support แล้วก็อยู่ข้างๆกันในทุกๆวัน
อืม
ใช
ค่ะ น่าจะเหนื่อยเลยทีเดียว
่ จริง รู้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่
แต่ พอ
ใหญ่
แล้วก็เป็นที่คาดหวังของทั้งแฟนๆ
สี่ ซีรีส์ คู่พอสี่
แล้วก็แฟนๆของนิยายด้วยก็
ใช่
อืมเปิดสี่แล้ว
เต็มที่ ใช้คำว่าเต็มที่เลยกันจะทำเต็มที่ที่สุดที่ทำได้
เปิดเลย เปิด
ครับผม
อ่ะ
อืม
เราเพิ่งไป fan meet ไทเปมา
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
น่ารักเหมือนเดิมเลยแฟนๆ
อบอุ่นค่ะสนุกมาก
สนุกมากจริงๆ คือทุกๆทุกๆที่ที่เราไปก็แฟนๆ จะต้อนรับอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการวาดลงวาดรูปอะไรใด ๆด้วย
อะไรลูกเออ
วาดรูป
วาดรูป
drawing class
ใช่มันเป็นเกมใช่ไหมแม่
อืม เออเออ
ใช่
เมื่อกี้มันกับ
เท้าหยิก เท้าหยิก
เออ
เออใช่สิเป็นเกมอ่ะ
อย่าหยิกหลังกันนะลูก อืม
ใช่เราวาดรูปเราวาดรูป
เออใช่ ที่จะปิดตาแล้วก็วาด
อืม
ใช
รูปใช่ไหมคะ
เออ่
ใช่
ฟัฟฟี่น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เออ
ใช่
สนุกดี
สนุกค่ะ
อืม
บรรยากาศเป็นไงคะแฟนๆให้การต้อนรับ
แฟนๆแบบ
แฟนๆ น่ารักมาก คือเหมือนเราไม่ได้เห็นแฟนๆ มามารอรับหน้าหอนานแล้ว ที
ใช่่
ไทเปก็เป็น
โหเดือนหน้า
วันนั้นคือตกใจเลยแหละ ตอนที่ลงจากรถแล้วแบบ
ใช่แบบ ว้าวทำไมคนเยอะจัง
แล้วเราสภาพคือเพิ่งตื่น
สภาพคือพวกพวกหนูเพิ่งตื่นอะแล้วแบบอ๋อเหมือนรับแดดยามเช้าตรงนั้นพร้อมกับทุกคนใช่แบบ morning ค่ะ
morning morning ค่ะ
น่ารักมากค่ะ
ขอ
อ่าน้องปีค่ะขออัปเดตคดีนิดนึงที่เราเคยแบบโดน
โดน
ละเมิดอะไร
อ๋อ
ที่โดนถูก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หมายถึงว่าตอนตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
เออใช่ครับอัปเดตอัปเดต
อัปเดตคดีเป็นไงบ้าง
เหมือนเขาจะแถลงการไปไปเรียบร้อยแล้วว่าเหมือนไป เออเขาเรียกว่าอะไรจับกุมเหรอคะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ไม่เชิงจับกุมแต่ก็คือเหมือน
จับได้แล้ว
ไปจับจับได้แล้ว
จับได้แล้วว่าว่าว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนได้ยินมาว่าเออเสียค่าปรับอะไรอย่าง
อืม
อืม
นั้นไปแล้วก็
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยตัวไป
แล้วต่อตัว
แล้วก็ปล่อยตัวใช่ค่ะ
เออ
ให้ให้อย่างนี้ฟินเก็บกังวลไหมอะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามัน
เออ แล้ว เออว่าเขาจะแบบ
จะกลับมาอีกเขาก็สามารถที่จะกลับมาอีกได้อะ
จะกลับมาอีกมีอีกอะไรอย่างเงี้ยไหมเฟียน
หมายถึงว่า คือหนูไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ แต่ว่าหนูหนูหนูโฟกัสแค่ตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงควบคุมตัวเองได้ก็ก็ก็พอแล้วค่ะ ตรงนั้นมัน
อืม
out of control ของของของการการเป็นหนูเกินไปไปแล้วใช่แต่
อืม
อืม
แล้ว
ถามว่า
อุ๊ย
เวลาไปงานกาดกาดเยอะขึ้นไหมคะที่ดูแล
ถามว่า ค่ะ
ต้องมีเพิ่มขึ้นอะไรอีก
เรา
เหมือน
ไหมพี่
อืม
เหมือนจะมีมีอยู่แล้ว แล้วก็มีเพิ่มมาตรการขึ้นขึ้นอีกใช่ค่ะก็
อืม
มีมีเพิ่มมีเพิ่มจากที่เห็น หลังจากนั้นพี่ก็มีงานแล้วก็มีมีการเพิ่มมาอีก
แล้วเราอุ่นใจไหมคะที่ว่าเออ
ใช่
อืม
มีพี่ๆมาดูแลมากขึ้น
ดูแลมากขึ้น
จริง ๆ หนูก็ปกตินะ พยายามแบบว่าเล่นกับแฟนคลับ หรือว่า contact อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
แต่อันนั้นวันนั้นมันมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ได้คิดว่ามันจะเกิด
มัน
ใช่แล้วตอนนั้นมันก็
เออ เรา
หนูโฟกัสอะไรไม่ได้เลยนอกจากเฮ้ยเราต้องร้องเพลงใหม่
อืม
ที่เราไม่เคยร้องมาก่อน
อืม
แล้วก็ท่ามีท่าเต้นด้วย ตอนนั้นก็คือต้องแบบ the show must go แล้วอะว่าแบบไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไง
อืม
แต่ต้องขึ้นเวทีแล้วแล้วเอาเราทำงานก่อน
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ไม่พอจบงานก็มามาคุยกับตัวเองว่าแบบแล้วเรารู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ก็ฮิวฮิวตัวเองค่ะ
อืม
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 ตอนนี้ตอนนี้ยังมีแบบ ความวิตกไหม
ระแวงอะไรอย่าง
panic หรืออะไร
กังวลไหมว่า
เงี้ย
ระแวง
แบบ
อะไรไหมเวลาไปแบบ
ไปไหมเวลาไปเจอ
มันก็มีบ้างแม่แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็พยายาม
เออ
พยายามปกติให้ได้มากที่สุด เพราะว่าแฟนๆก็รอ
อืม เรามาเจอ
รอเจอเราเราก็รอเจอเขาเราก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยเราโฟกัสตรงนั้นดีกว่าใช่
อืม
ตอนนี้คิวใจตัวเองยังไง ช่วงที่ผ่านมา
ก็คือ
ถ้าช่วงที่ผ่านมาก็คงคุยกับตัวเองว่าแบบหมายถึงว่าเรายอมรับความรู้สึกตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนว่าเรารู้สึกอะไรเรา control อะไรได้บ้าง
อืม
เราเปลี่ยนแปลงอะไรในใน mindset ของเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่มัน control ไม่ได้ฟินก็จะไม่ไม่ control มันเลยใช่
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุดไหมคะหมายถึงว่าเขาประชิดตัวแบบใกล้ที่สุด
อืม มันใกล้ใกล้ตัวมากเลยเนาะ
ก็ใช่เขาจับแล้วเขาก็แบบหนูจำได้เลยหน้าเขาอยู่ประมาณเนี้ยใช่แล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้วหนูก็
ใช่เออมันชิดมันเห็นเลยมันชิดมาก
เออ
โอ๊ะ
เออ
งงใช่แต่ว่า
อืม
มาสตันไปเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
สตัน
ใช่ใช่เนาะพี่พี่หายไปแวบหนึ่งเลยว่าแบบ
ใช่
ใช่
อืม
เหมือนแบบ
ตกใจช็อก
ช็อกอะ
อืม
ใช่เกิดเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้อะไรเงี้ย shocking right now เลยค่ะ
เออ
ตอนนี้พอถ้าสมมุติเราเห็นใครที่แบบ
อืม
ลักษณะ
ผิด
ลักษณะ
ไม่น่า
สังเกตเออ
ที่ตรงมาหา
ไว้ใจเออ
แบบแปลกๆเราต้อง
เราอะไรอย่างเงี้ย
save
ไม่ถึงขนาดนั้นแม่แต่แค่แบบเราเป็นกังวลว่าในอนาคตอ่ะเขาจะหมายถึงว่ามันไม่ควรเกิดเหตุการณ์นี้กับกับใครทางนั้นกับกับศิลปินหรือว่ากับใครทางนั้น คือถ้า
พูดไปแล้วพูดไปแล้วมีการเพิ่มขึ้นลง
ยังโชคดีที่แบบไม่ได้เกิดอะไรที่บาดเจ็บหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีอาวุธหรือมีอะไรเงี้ย อันเนี้ยหนักเลยอ่ะ
อืม
คือถึงเลย เพราะว่าเข้ามา
ใช่ใช่
เพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนอะไร
ใช่
เออ
แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวเบคก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะณวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นเออ
อืม ใช่
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็คุยกันอะเลยว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
เออมันมันเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะแล้วมัน uncontrol
เป็น เร็วมากเร็วมากจริงค่ะใช่
มากๆจริงๆอะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราสวมบทแล้วนะเดี๋ยวเราไปเรียนคิวบู
เราไปเรียนเออ
เออเออ
แต่เราก็ทำทำอย่างนั้นได้เลยนะ
จัดการเลย
ไม่ได้เราเรา
ป้องกันตัวไอ้ลูกนิดๆหน่อย
เราเราเราเออ
เออ
เออ
ปุ๊บดี
ๆเออ
มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณไง
สัญชาตญาณไงว่ามัน
เออ
อ๋อ
เออมันต้องจัดการ
อ๋อเราเรา self self defense ไง self defense
เลย มันปึ้งเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้
พี่เซนเห
ฟรีน
คือพี่
รอ
เออ
สนับสนุน
เอาแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไง
สนับสนุนความรุนแรง
แม่เราสนับสนุนความรุนแรงไม่ได้
อ่
safety
นะคะแม่
safety ตัวเอง
protect เรา
า
safety ตัวเอง
protect ตัวเองลูกเออ
อ่าทำได
เขาเรียก้ป้องกันตัว
เออ ป้องกันตัว
โอเคได้ได้เลยค่ะ
เออ
อ่ะช่วงนี้เราไปเข้าสายแฟชั่นกันบ่อยน
ถ้าทาง
แฟชั่นเหรอ
ะเดี๋ยวจะไป
อ่
เอเช่น
คะ
อีกไหมต่าง
า
อ่าไม่ได้ถามเรา
ประเทศอะไรเงี้ย
เออมูลค่าสูง
ใช่ค่ะ
เออ
หมายถึงว่า
เดี๋ยวจะมีไป
เดี๋ยวจะมี
จะมีไปอีกไหม
อีกไหมเออ
ก็ยัง
ใครไม่ให้บอก
มูลค่าสูงของ
บอกไม่ได้
พูดไม่ได้ละสิ
เบกกี้อะสูง
เออ
แต่มีแน่นอน
เออ
แบรนด์แบรนด์ระดับโลกเออ
ก็ก็ให้เราติดตามกันน
เดี๋ยวเราติดตาม
อื
ะ
ค่ะ
ม
แต่ถ้าใครหวังอยู่ก็หวังได้ หวังหวังอยู่ว่าจะได้เห็นพวกเราไป
ได้เป็นมูลค่าสูง
หวัง
แบรนด์
มีเรื่องค่ะ
หวัง
บอกไม่ได้
ทำให้คุณ
เอามีเรื่องค่ะ
ได้หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
เรามีพี
โอ้
ไอ
รุ
ก็
ยแม่
ษมากอะ
อ่าน
เออ
ไม่เร็วๆนี้เนาะ
รู้สึกเหมันโดนหยิกหลัง
จะมีเร็วๆนี้หรือเปล่า
ปลายปี
เบกกี้ค่ะ พี่ขออนุญาตถามเราได้คุณค่าสื่อสูง
สื่อสูงอืม
ครับ
แบรนด์เออ
ติด
อ๋อจริงๆต้องขอบคุณแ
ระดับโลก
อืม
ฟนๆเลยแหละ
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็คือ <laughs> ไม่มีไม่มีสิ่งนี้หรอก เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลยนะของแฟนๆ เวลาแบบไป
เดี๋ยว
ไปงานใด
อ่าได้ซีรีส์ตอนนี้
ๆหรือยิ่งไป fashion week ต่างประเทศอะไรเงี้ย ทุกคนจะตั้งใจที่จะแบบโอเคเล่นเทรนด์เล่นแท็ก
อืม
ลงรูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเรามานั่งดูจริง ๆ อ่ะ มันเยอะ
กดกันสนั่น
มาก ๆเลยนะในแบบโอเคหนึ่งวันที่ทุกคนลงอ่ะ
อืม
คือคือมันก็เป็นทีมเวิร์คของเราแหละคือแบบทั้งเราทั้งทีม ทั้งแฟนๆ ทุกๆคนนะก็แบบ ไปแล้วอยากให้มันใช้ที่สุดเลยแหละอืมก็รู้สึกว่า
ที่นั้นก็คู่แม่คู่ คู่อะไร ไป
ทุกคนเก่งมากแล้วแบบ proud of us สุดๆนะคะ
อืม
อ่า
เออ
โอเคเน
โอเคขอบคุณ
โอเ
าะ
นะคะ
ค ขอบคุณเฟรนเบียร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ
มันเช้าเช้าๆเนาะ
เออเช้าเช้า
ค่ะ
นักข่าวก็
อ่ะเนาะ
ฟรีแบบว่า
เช้า
ตาโตๆสิทำตาโตๆสิเออตื่นละตื่นละ
เออ อ่ะสาวๆบ๊ายบายหน่อย
แต่จริงไม่ยอมให้ถอดแว่นนะตอนนี้เสิร์ตตรงนู้นน่ะเออเออเธอมาขอหน่อย
ตาตาหนูโตมากอยู่แล้ว
ขอท่า
ขวัญ
เอาฟรีนเบคบ๊ายบายเอาไม่ได้ยิน
ขอท่าปืนปืนหน่อยได้ไหม
เออขวัญขวัญขอหน่อย
บริการอะ
อ่า
เออเออเอออย่างนั้นนะ
เออกำลังยิงปืนอยู่
มันจะโดนเซ็นเซอร์ไหมแม่
ไม่โดน
ไม่โดนหรอก
ไม่มี มันไม่มี
ไม่โดน
มือฝั่งนี้หน่อยนะจ๊ะ
เอาตอนนี้ก่อนนะคะขอ
อ่าไล่ไปเลย
สอง